อันนี้ก่อตโลแกนกคนหลวงพบางกส่อยบวงเนเลยหน่อยบดสบายดีมื่อนี้ได้มาหลวงพะบางได้มาเที่ยวหลวงพะบางวันนี้จะพาพวกท่านขี่รถขี่รถชมวิวเมืองหลวงพะบางพวกเขาจะไปลินอะโมเมนไปลินขอโทษละหลายพวกเขาจะ เดินทางไปหรับประทานอาหารเที่ยงนะมืมอนี่เจ้าภาพเจ้างานเจ้าภาพ,เจ,าภาพเจ้าสถาเพได้กะเกียมหา,อา,หาอมนอาหารอยูุแคมน้ำคานว่าสั้นฮาก็บ่ฮ้วเป็นยังไ๋เนาะน้ำคานทาอาหารยูแคมน้ำคานก่อนจะออกจากตงเมืองไปประมาณ3 4 5กิโลนี่แหละบ่แเน่ใจเพื่นว่าบรรยากาศดีด,ดีเป็นยังไ๋ก็ไปเบิ่งไปซุมน้ากันเนาะ อันนี้เดินทางออกมาจากอานอกอเมืองหนึหน่งซึ่งเป็นเส้นทางซียแยกตัวนี้ซึ่งไปทางสนามบินแต่ว่าพวกเขาอาจจะบอไปทางสนามบินเพื่อว่าห้านาหารอยู่ใกล้กับบ้านผ่านมเนาะพวกเขาเดินทางเข้าไปในบ้านผ่านมบ้านผ่านมซึ่งเป็นบ้านสุนเพลือ่อเนาะพวกเขาก็ได้ขี่รถผ่านจากบ้านสนาุนเพลือบ้านผ่านมเพื่อจะไปห้านาหารบุบอกซื้อแล้วกัน เดี๋ยวเจ้าของห้านเพิ่นสิหให้เฮาเนาะบ่ะบอกซื้อแล้วกันเอาไปห้างอาหารอยู่อยู่แคมแมน่น้ำขานว่าซั่นกะเดินทางน้ำกันไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งบรรยากาศวิวสองฟังทางนะครหลวงพระบางซึ่งเป็นนะครหลวงพระบางจะเป็นเมืองนึงที่ว่ามีเอกลักษณ์ที่บ่คือกับเมืองอื่นๆของประเทศเราเลยของสปปลาวเนาะเป็นเมืองที่มีสเสน่ห งดงามและเป็นเมืองมรดกโลกแห่งธรรมอิฐของสอปปเปลาราซึ่งมดในนครหลวงนี้จะเป็นขึ้นซื่อจะเลึกไว้เป็นมรดกโลกหรือว่า the world heritage ซึ่งได้รับการยอมรับจาก UNESCO ในปี2004หรือว่า2010บนในใจขอโทษละไรขอโทษละายครับพระเจ้าโบาจีเนาะ ถนนหน,นทางก็ค่อนข้างแคบเลยเนาะพอว่าถ้าจะปรับถนนหน,นทางกับมันต้องได้ขออนุญ,ญาตจากมรดกโลกเพื่อนก็เลยเอาถนนหน,นทางเส้นเดิมสายเดิมก็ะดบรได้มีมีตกแต่งขึ้นมานหนึงก็มีเต่ปูคอนกรีตเข้าไปเนาะไปขี่รถมาตัวนี้เป็นกลางบ้านของบ้านผ่านนมเนาะบ้านผ่านนมซึ่งเป็นฮอตฮานอาหารแล้วเจ้าฮนอาหารนี่ก็อยู่บ้านผ่านนมเนาะอยู่ทึงหัวบ้านผ่านนม จึงเป็นห้านาหารที่ตั้งอยู่แคมแม่น้ำค้านหนาะกับบรรยากาศกัศกบประมาณนี้แหละพวกทานเบิงนำกันเนาะโอ้โห,โหบรรยากาศอากาศห้อนหลายแต่ว่าถึงเมื่อจะเป็นฤดูหนาวแต่อากาศก็ยังห้อนอยู่จะเป็นตูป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 ,ตปตแล้วจะมีแคมสองสองแคมแม่น้ำคา้างวันนี้ทีมงานพวกเขามานำกันห้าหกคนหนาะซึ่งว่าหากก็ไป เวียกอยู่ห้องหมอฮะ,ะก็แล้วเนาะแล้วก็พากันมากินลมสุมยอ,อยู่ผ<ร>ักพรอยู่หานหานเดือดอยู่แกงน,นูงนน่นยิงมาเปิดห้าหนก็เจ้าเลยยังบ่มีไผ่แตกไปอีอย่างเด้อจริงนย อัง้นาะอทมี่แกอัสโลแกนฮคนุกร่างกุงเสียนน่นอนค่คนรูกข่างเสียนเอโอเคได้ครับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็กลับ กับมาสูนครหลวงขวบงังือเกาเนหนทีมงานพวกเราเริ่มถ่ายทําตอนบ่ายเพราะวันนี้มีการถ่ายทําวิดีโอเรื่องการป้องกันโควิดหรือว่าผลกระทบจากโควิดกับสุมสุนที่ว่าพวกเราเห็นเบียกนัเนาะได้ถ่ายทําไปแล้วตอนเช้าช่วงหนึ่งและตอนบ่ายจะเริ่มมีการถ่ายทํโตมือนึ่งกับกับมาซูโตเมืองคืนือเกาเจ้าก็ขอสุมคลิปต่อไปเนาะ